สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับ การเจรจาระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียกับทางด้านสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบเครมลิน ประเทศรัสเซียเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งพบว่ารัสเซียนั้นไม่มีการประนีประนอมใดๆเรื่องดินแดนเพื่อยุติสงครามกับยูเครน ในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้าน อดีตรัฐมนตรีของยูเครน และรัฐมนตรีของเยอรมนีได้ออกมาชี้แนะนะครับว่ายูเครนนั้นอาจจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้เชิงยุทธวิธีรวมถึงการผ่อนปรนเพื่อที่จะบรรลุสันติภาพ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมด ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ การเจรจาระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับกับทางด้านสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงจาเรดคุชเนอร์ ซึ่งเป็นลูกเขยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ การเจรจานั้นเกิดขึ้นที่ทำเนียบเครมลินประเทศรัสเซียเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง จนล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่ ก่อนที่ทางด้านยูริอุชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของปูตินออกมาบอกว่าไม่พบทางออกประนีประนอมเรื่องดินแดนและยังมีงานอีกมากมายที่จะต้องทำทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีความเห็นเชิงลบต่อข้อเสนอบางอย่างของสหรัฐขณะที่สตีฟวิตคอฟตรงไปที่สถานทูตสหรัฐในกรุงมอสโกเพื่อรายงานผลต่อทำเนียบขาวทันที ยูริอุชาคอฟกล่าวว่าสองฝ่ายหารือปัญหาเรื่องดินแดนซึ่งเป็นคำย่อของรัสเซียที่หมายถึงการอ้างสิทธิ์ของรัสเซียเหนือภูมิภาคดอนบาสทั้งหมดแม้ยูเครนนั้นยังควบคุมพื้นที่อย่างน้อย ห้าพัน ตารางกิโลเมตรร่างข้อเสนอของสหรัฐบางส่วนดูเหมือนจะยอมรับได้ในระดับหนึ่งแต่บางรูปแบบที่เสนอมานั้นไม่เหมาะสมสำหรับรัสเซียและจำเป็นต้องนำมาหารือกันต่อไป ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่าแม้ยังไม่มีแผนจัดการประชุมระหว่างปูตินกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ในเวลานี้ แต่การพูดคุยที่รัสเซียมีประโยชน์และจุดยืนของรัสเซียและสหรัฐก็ไม่ได้แตกแยกกันมากขึ้นหลังจากนั้นปูตินก็ส่งสัญญาณสำคัญหลายเรื่องและส่งคำทักทายไปถึงโดนัลด์ทรัมป์แต่ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกันว่ายังไม่มีรายละเอียดใดๆต่อสื่อมวลชนนะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านฝั่งของ ความคิดเห็นจากคิริล ซิมิตรีเยฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของปูตินซึ่งเข้าร่วมในการเจรจาด้วยก็บอกว่าการเจรจาการเจรจาดังกล่าวนั้นเป็นการหารือเรื่องแผนการสันติภาพในยูเครนเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ขณะที่ยูริอุชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศก็บอกเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปในทิศทางเดียว ในขณะที่ก่อนการที่ประชุมที่ทำเนียบเครมลินนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็กล่าวบอกว่ายุโรปนั้นพยายามที่จะบ่อนทำลายความ ยุติ สงครามของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการแก้ไขร่างข้อเสนอของสหรัฐและจัดทำข้อเสนอคู่ขนานโดยมีเป้าหมายเดียวคือขจัดกระบวนการสันติภาพอย่างสิ้นเชิงยุโรปเสนอเงื่อนไขหลายข้อโดยรู้ทั้งรู้ว่ารัสเซียนั้นไม่มีวันยอมรับปูตินกล่าวว่ารัสเซียนั้นไม่ต้องการทำสงครามกับยุโรปแต่หากยุโรปนั้นเป็นฝ่ายเริ่มรัสเซียก็พร้อมสู้และเตือนว่าสงครามกับรัสเซียจะยุติลงอย่างรวดเร็วจนรัสเซียไม่เหลือใครให้เจรจาด้วย นอกจากนี้ปูตินยัง ได้เตือนว่าสงครามกับรัสเซียก็จะยุติลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ยุโรปนั้นก็จะไม่เหลือใครให้เจรจาด้วยนอกจากนี้ปูตินยังขู่ตัดการเข้าถึงทางทะเลของยูเครนเพื่อตอบโต้ที่ส่งโดรนผิวน้ำโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันในทะเลดำที่มีรายงานว่าเป็นเรือน้ำมันในกองเรือเงาขณะที่อังรีซิบิฮารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนก็บอกว่าความเห็นของปูตินแสดงให้เห็นว่าไม่พร้อมที่จะยุติสงคราม ปัจจุบันนั้นรัสเซียควบคุมพื้นที่ยูเครนมากกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สอง ปีก่อนแม้ว่าปีนี้กองทัพรัสเซียรุกคืบอย่างรวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้างอิงตามแผนที่กลุ่มสนับสนุนยูเครนจัดทำขึ้นแต่เกือบ สี่ ปีหลังสงครามรัสเซียยังไม่สามารถยึดครองยูเครนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่เล็กกว่ามากได้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากยุโรปในขณะที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์บอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาที่รัสเซียแต่เขากังวลว่าสหรัฐอาจสูญเสียความสนใจในกระบวนการสันติภาพเพราะจะไม่มีทางออกที่ง่ายดายและสำคัญที่สุดคือทุกอย่างต้องยุติธรรมรวมถึงมีความโปร่งใสเพื่อที่จะไม่มีเกมลับหลังยูเครน ในขณะเดียวกันนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากอดีตรัฐมนตรีของยูเครนและรัฐมนตรีของเยอรมนีแนะยูเครนนั้นต้องยอมรับความพ่ายแพ้เชิงยุทธวิธีรวมถึงการผ่อนปรนเพื่อบรรลุสันติภาพโดยคำชี้แนะเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่ทูตสหรัฐเตรียมคุยปูตินเพื่อหารือถึงความคืบหน้าของแผนการสันติภาพดมิโตรคูเลบาอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ได้กล่าวในการประชุมที่กรุงเคียฟว่าทั้งยูเครนและรัสเซียมีทรัพยากรเพียงพอที่จะต่อสู้ไปได้อีกหลายปีขณะเดียวกันนั้นคาดการณ์ได้ว่าแนวหน้าจะเคลื่อนไหวทุกปีโดยไม่มีความ การตัดสินใจทางการเมืองเราอยู่ในสถานการณ์ที่รัสเซียมีความสามารถที่จะทำลายเราได้แต่เราก็ไม่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองได้อย่างเต็มที่มีเพียงข้อตกลงที่ไม่มีใครชอบซึ่งนำไปสู่ความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีและชัยชนะทางยุทธศาสตร์เท่านั้นที่จะเป็นการป้องกันสงครามอีกหลายปีหรืออะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ได้ ขณะเดียวกันนั้นโยฮันวาเดอร์ฟูลรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนี ได้แสดงความเห็นกับหนังสือพิมพ์ของประเทศว่าการยุติความขัดแย้งในยูเครนน่าจะต้องอาศัยการผ่อนปรนอย่างเจ็บปวดจากยูเครนซึ่งรวมถึงประเด็นเรื่องดินแดน ภารกิจทางการทูตก็คือการหาทางประนีประนอมทั้งคู่กรณีสามารถสนับสนุนได้ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ นี้เนี่ยย่อมต้องแลกมาด้วยการประนีประนอมที่เจ็บปวดยูเครนจำเป็นต้องจัดให้มีการลงประชามติเกี่ยวกับเงื่อนไขสันติภาพรวมถึงการประนีประนอมเรื่องดินแดนอย่างไรก็ตามยูเครนควรได้รับหลักประกันความมั่นคงเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับความเห็นของทั้งสองที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นในระหว่างที่สตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กำลังหารือกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเกี่ยวกับแผนการสันติภาพเพื่อยุติความขัดแย้งในยูเครนที่สหรัฐนั้นเสนอมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนโดยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการสละดินแดนบางส่วนซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเคยระบุไว้ว่าปัญหาดินแดนเป็นหนึ่งในประเด็นที่ยากที่สุดในการที่จะแก้ไข อย่างไรก็ตามครับ รายละเอียดของแผนเบื้องต้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการแต่สื่อรายงานว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องสละดินแดนบางส่วนของดอนบาสหรือว่าสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและสาธารณรัฐประชาชนลูฮานที่ยังควบคุมอยู่ยกเลิกความพยายามที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้และก็ยอมรับข้อจำกัดด้านกำลังทหาร นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ไม่ว่าเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้อื่นๆนะครับนอกจากนั้นแล้วท่านเข้ามาแล้วท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องTHaUpdateได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ บัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวนะครับที่ผมและก็ทีมงานนั้นร่วมกันนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังอัปเดตสถานการณ์โลกแบบในทุกแง่มุมกันครับ